ครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มาต่อกันที่ การก่อสร้างนะครับทางด่วนนะครับมอเตอร์เวย์ สายพระราม2กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็น สัญญาที่4นะครับ เอกชัยบ้านแพ้วนะครับ ต่อจากตอนที่3นะครับตอน มาเป็นตอนที่4นะ เขารับช่วงกันเป็นตอนๆไปนะครับ ผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับ ก็เลยตัดจบไปก่อนแล้วมาเริ่มใหม่ ให้พี่น้องดูต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ งานก่อสร้างทางยกระดับนะครับ มอเตอร์เวย์นะครับ M82 นะครับ ธนบุรีปากท่อ หมายเลข35นะครับนี่ อันนี้คือสัญญาที่5นะครับนี่ ตอนที่5นะ จาก ต่างระดับเอกชัยนะครับ ไปทาง บ้านแพ้วนะครับนี่เรากำลังมุ่งหน้าไปทางบ้านแพ้ว ในเขตสมุทรสาครนะ อำเภอบ้านแพ้วนี่ก็น่าจะเป็นจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ผมได้ยินมีคนเขาบอกว่า อำเภอบ้านแพ้วอยู่จังหวัดนครปฐมนะผมไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวัดสมุทรสาครนะครับอำเภอบ้านแพ้ว อำเภอกระทุ่มแบนแล้วก็ อำเภอเมืองนะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุด ตัวเมืองสมุทรสาครนะครับนี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ครับถ้าเข้าไปทางนี้ก็จะเข้าไปทางหอนาฬิกานะครับ ท่าเรือ มหาชัยนะ ข้ามไปท่าฉลอมนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นตลาดกลางกุ้งนะครับนี่ อันนี้คือในตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับในเขตของ จังหวัดสมุทรสาครกันเลย ทางฝั่งนี้นะครับความคืบหน้าโดยรวมก็น่าจะประมาณ 50% นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ถึงนะ จาก เอกชัยไปบ้านแพ้วนะครับ หมายถึงว่าสรุป ความคืบหน้าโดยรวมนะ นี่ครับออกซ้ายไปยูเทิร์น นะครับตลาดไทยนะครับอยู่ฝั่งขวา นี่จุดนี้ก็เพิ่งจะ ใส่เหล็กนะครับใส่เหล็กเทเสาเองนะครับเพิ่งจะ โผล่จากดินมานะนี่ ก่อนถึงสะพาน ข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ยังไม่มีเสาขึ้นเลยนะจุดนี้นะครับ บางสัญญาบาง บริษัทนะครับมันก็มีทั้งหมด10สัญญานะ10ตอนเหมือนเขาว่านั่นแหละ ออกซ้ายนะครับกับรถใต้สะพาน ผมจะไปกลับข้างหน้าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูไปอีกหน่อย ตะกี้ดูกันมาถึงสัญญาที่5ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาที่6แล้วนะครับ6หรือ7แล้วนะครับก็ไม่รู้นะมันยังไม่มีเสาขึ้นเท่าไหร่ ยังไม่เห็นมีป้ายบอกนะ ฝนก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะครับ อันนี้เป็น สะพานนะครับข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับนี่ ตรงนี้ขึ้นเสาอยู่กลางสะพานเลยนะ ทางนี้จะเป็นทางไปปากอ่าวนะครับท่าฉลอมท่ามหาชัยนะครับทางนี้ ถ้าวนไปทางขวาก็จะไปนู่นแหละนะ นครชัยศรีนครปฐมไปนู่นนะครับ เชื่อมต่อกับแม่น้ำนครชัยศรี แม่น้ำท่าจีนนะ อันนี้เป็นสัญญาที่8นะครับนี่ สัญญาที่8นะครับฝั่งทางนี้ก็ขึ้นเสามา ใส่คานแล้วนะ จะมีสะพานลอยนะครับสำหรับมอไซค์นะครับนี่ วิ่งขึ้นไป กับเขาเรียกว่าสะพานกลับรถมอไซค์นะครับนี่ สะพานยูเทิร์นรถใหญ่แล้วก็ยังมียูเทิร์นมอไซค์ด้วยนะ สัญญาที่8นะครับนี่ เอกชัยบ้านแพ้ว รถยังไม่ติดนะครับยังวิ่งได้อยู่ ตรงไปก็สมุทรสงครามเพชรบุรีนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาที่9นะครับ เหลืออีก1สัญญานะครับเราก็ดูกันไป น่าจะเข้าเขตบ้านแพ้วแล้วมั้งนี่ ก็สิ้นสุดกันที่บ้านแพ้วนะครับ ก็ถือว่าระยะทางก็20 กว่านะครับกิโลเมตรเลยนะ แต่ผมจำไม่ได้นะว่า ระยะทางจาก เอกชัยมานี่เท่าไหร่นะครับ อ๋อเป็นสัญญาที่8นะครับนี่ แล้วก็ต่อด้วยสัญญาที่9นะ ตรงนี้สัญญาที่9นะครับ โอ้ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะ ใส่คานทางวิ่งด้านบนแล้วนะครับสัญญาที่9ดูกันไปให้สุดไปเลยนะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ฝนก็ยังลงเม็ดไปปล่อยอยู่นะ สัญญาที่9นะครับ ทางมอเตอร์เวย์ M82 นะครับ ถนนหมายเลข35พระรามที่2นะครับพระราม2ขาออก มอเตอร์เวย์สายใต้นะครับ บางคนก็บอกว่ายังไม่ใช่สายใต้นะ สายใต้ต้องเป็นอีกเส้นหนึ่งนะผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เอกชัยบ้านแพ้วนะครับ งานก่อสร้างทางยกระดับนะครับถนนพระรามที่2ตอนนี้เราอยู่ที่สัญญาที่9นะครับ สัญญาที่9นี่ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นสัญญาที่10นะครับ10แต่ เพราะว่ามันสิ้นสุดแล้วนะครับมาถึงทางลงแล้วมั้งนี่นะครับ9นะครับนี่ อ๋อจุด เริ่มต้นโครงการสัญญาที่10นะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าภาพมันชัดหรือเปล่านะอาจจะมืดหน่อย เวลาดูพี่น้องดูก็ต้องปรับแสงกันเอาเองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแดดเลยนะวันนี้ อันนี้เป็นสัญญาที่10นะครับเป็น สัญญาสุดท้ายนะครับ อยู่ในเขตอำเภอบ้านแพ้วนะมั้ง ผมก็จะไปหาจุดยูเทิร์นกลับแล้วนะครับเพราะว่ามันสิ้นสุด โครงการแล้วนะครับมาถึง แค่บ้านแพ้วนะครับงานก่อสร้างทางยกระดับ มอเตอร์เวย์นะครับนี่คือทางขึ้นทางลงนะครับ ทางนี้คือทางลงนะครับ ทางฝั่งนู้นก็เป็นทางขึ้นนะครับสิ้นสุดโครงการแล้วนะครับ เราก็จะไปยูเทิร์นด้านขวานะอุ้ยรถติด ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ